Revive Whitening Face Toner หนึ่งในชุดผลิตภัณฑ์ Revive ชุดดูแลสิวฝ้าหน้าใส ฝ้า จุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำ เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ผิวหน้าไม่น่าดู สาเหตุเกิดจากการไม่ปกป้องผิวจากอันตรายของรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ของแสงแดดอย่างเหมาะสม และแสงสีฟ้าจากหลอดไฟ แอล อี ดี ทำให้ผิวหน้าต้องผลิตเม็ดสีขึ้นมาจำนวนมากเกิน เพื่อปกป้องเซลล์ผิวไม่ให้ถูกทำลาย จึงเป็นสาเหตุหลักของการเกิดฝ้า ตามหน้าผาก แก้ม ริมฝีปากบน คาง เพราะเป็นบริเวณที่ถูกแสงแดดมาก ทั้งหมดนี้ดูแลได้ด้วยการใช้ Whitening Face Toner เพื่อขจัดสิ่งสกปรกและหนังกำพร้าที่อุดตันรูขุมขนบนใบหน้า ลดการสร้างเม็ดสี ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส เมื่อใช้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอทุกวันเช้าเย็น เพราะมีสารสำคัญดังนี้ อาบูติน วิตามินซี และสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานิน ทำให้สีผิวขาวกระจ่างใส เรียบเนียน สม่ำเสมอ สารสกัดวิทาเซล และสารสกัดจากเห็ด ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยสมานผิว ปรับให้รูขุมขนค่อยๆตื้นขึ้น กระตุ้นการสร้างอีลาสตินและคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ทำให้เต่งตึงขึ้น ผิวหนังเรียบเนียน ลดสีผิวหมองคล้ำ เผยผิวกระจ่างใส สารสกัดจากใบวานเทเรียอินดิก้า ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนต ให้การสร้างเม็ดสีผิวลดลง จึงช่วยลดฝ้า รอยหมองคล้ำ ทำให้ผิวดูขาวกระจ่างใส เรียบเนียน สีผิวสม่ำเสมอ สารสกัดจากเก่าลัดม้า และรากดอกโบตัน อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต้านการอักเสบแพ้ระคายเคือง จึงช่วยให้ผิวดูขาวกระจ่างใสขึ้น พร้อมทั้งป้องกันริ้วรอยแห่งวัย นอกจากนี้ยังเสริมประสิทธิภาพด้วย วิตามิน บี สาม อะลันโทอิน สารสกัดจากถั่วลันเตา สารสกัดจากโสม และกรดซิตริก Whitening Face Toner จึงเป็นนวัตกรรมที่สำคัญและจำเป็น ในการทำความสะอาดผิวหน้าที่ลึกลงรูขุมขน ในขั้นตอนสุดท้ายก่อนการบำรุง เพื่อกระชับรูขุมขนให้เล็กลง ลดการสร้างเม็ดสี และรอยหมองคล้ำ ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส เรียบเนียน ปราศจากฝ้าได้อย่างยาวนาน Revive ให้คุณได้เปล่งประกายความงามที่เป็นอมตะตราบนานเท่านาน